สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Signore Closet วันนี้เราอยู่กับคุณแม็ก คุณเป้ แล้วก็ผมครับผม
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Signore Closet นะครับผมเป้ครับ
ผมแม็กธนกรครับ
คุณแม็กวันนี้เราจะมาคุยกันถึงอุปกรณ์เครื่องแต่งกายชิ้นหนึ่งแล้วกัน
ครับ
ที่เรายังไม่เคยพูดถึงกันเลย
อ่า
ซึ่งอุปกรณ์ชิ้นนี้ไม่ค่อยเรียกว่าไม่ค่อยได้รับความสนใจ
อ่า
จนกระทั่งในเมื่อช่วงประมาณสัก20 ปีที่ผ่านมาเริ่มกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อ่า
นั่นก็คือสิ่งที่เราสองคนได้ใส่กันอยู่
นี่เลยครับเพื่อนๆนะเรียกว่าเป็น Pocket Square นี่เองคุณเป้ใช่ไหม
หรือว่าแปลเป็นภาษาไทยว่าผ้าเช็ดหน้า
ผ้าเช็ดหน้าคือเราจะเรียกเป็น handkerchief ก็ได้ใช่ไหมหรือว่าอันเนี้ยที่เราใส่กันเนี้ยก็เรียกว่าเป็น
ใช่
pocket square
ครับ
คือคุณผู้ชายเนี่ยในสมัยเนี้ยผมเห็นว่ามันจะเริ่มแบบเหมือนเริ่มแบบเลือนลางหายไปนะฮะแบบว่าจะไม่ค่อยได้เอามาใส่กันเพราะว่าคิดว่ามันอาจจะไม่สำคัญแต่สำหรับเราเนี่ยเรามองว่าเฮ้ยมันเป็นหนึ่งใน
อืม
item ที่ มีคุณค่านะแล้วก็เหมือนเป็นการ complete look ให้กับทางคุณผู้ชายด้วยเวลาเราใส่พวกสูทหรือพวก blazer หรือแจ็คเก็ตใช่ไหมคุณเป้เดี๋ยวนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ
ใช่ใช่
Pocket Square เนี่ยมันคืออะไรเพื่อนๆเนาะแล้วมันมีความสำคัญยังไงบ้างนะคุณเป้และผมจะมาแนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับการพับง่ายๆนะเป็นการพับ
อืม อืม
Pocket Square แบบ ประมาณสัก4ลุคคุณเป้เนาะ4 แบบด้วยกันนะครับที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับผม
อ่าฮะ ครับ
เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวมาชมกันเลยดีกว่า คุณเป้ครับ Pocket Square ครับคุณเป้มันคืออะไรคุณเป้ครับ
อืม ตามที่เราเข้าใจกันแหละ Pocket Square เราเข้าใจกันว่ามันคือผ้าเช็ดหน้าหรือว่า handkerchief ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วที่มาของมันน่ะมันจะมีย้อนกลับไปประมาณพันกว่าปีก่อนเลย
โอ้โหนานงั้นเลยเหรอ
ใช่ขนาดนั้นเลยที่มามีมานานแล้วคือจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากที่ว่าคนสมัยก่อนนะเขาไม่ค่อยอาบน้ำกันเขาก็จะเอา
อ่า
ผ้าที่ตัดเป็นสี่เหลี่ยม
อืม
ซึ่งก็มักจะทำจาก cotton หรือว่าลินินนี่แหละ
ครับ
เอามาพรมน้ำหอมแล้วก็เวลาเดินไปข้างนอกเนี่ยเขาก็จะเอาผ้าเช็ดหน้าผืนเนี้ยมาปิดไว้ที่จมูก
อืม อืม
ก็คือเพื่อ ลดกลิ่
อืม
นที่อยู่ในบรรยากาศนะประมาณนั้นอีกที่มาหนึ่งเนี่ยเขาก็ว่าเป็นการปิดเพื่อป้องกันโรค
ครับ อืม ครับ
ติดต่อทางเดินหายใจด้วย
อ๋อ
นะพอมาถึงยุคสมัยต่อมาเนี่ย ผ้าเช็ดหน้าก็คือยังคงเป็นปัจจัยหนึ่งที่คนผู้ชายใช้เพื่อในการเช็ดทำความสะอาดตามจุดต่างๆของร่างกายอย่างเช่นเช็ดหน้าเช็ดปากอะไรเงี้ย
ครับ อืม อ่าครับผม
ซึ่งก็มีวิวัฒนาการของผ้าเช็ดหน้าเรื่อยๆขึ้นมา
ครับ
โดยกลุ่มคนนะที่เขามีตังค์ในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะเอาผ้าเช็ดหน้าคือเขาต้องการความแตกต่าง
อ่า ครับ
ผ้าเช็ดหน้าก็เลยเริ่มจะมีความหรูหราที่มากขึ้น
อ่าโอเคโอเค
กลุ่มคนมีตังค์เนี่ยเขาต้องการจะแบบเนี่ยอย่างเช่นผืนเนี้ยเขาต้องการจะแสดงให้โลกรู้ว่าผ้าเช็ดหน้าของเขาเนี่ยแตกต่างจากคนอื่น
อ่า อ่า
ก็เลยจะเริ่มมีการทำ hand roll
ครับ
ก็คือเป็นการเย็บขอบด้วยมือ
โอเค
เริ่มจะมีการปริ้นอย่างเช่นลายอย่างเงี้ย
อืมเป็นลายที่แบบเนอะแบบมีสีสันลวดลาย่
เริ่มมีใช่ ใช
นะฮะแบบไม่ใช่แบบเป็นลายแบบ plain solid ธรรมดาใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่ผ้าเช็ดหน้าสีขาวธรรมดา
อ่า ครับผม
ก็คือเริ่มมีการใส่รายละเอียดเพิ่มเข้าไปอย่างเช่นอาจจะมีการแบบเป็นการถักด้วยนะทำให้ผ้าเช็ดหน้าเนี่ยกลายเป็นหนึ่งใน status symbol
อืม
ของคนในสมัยก่อน
ครับ
ชิ้นหนึ่งเหมือนกัน
อ่า
จนกระทั่งปี 1920เป็นปีที่เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างสำคัญก็คือ
ครับ
บริษัทผ้าเช็ดหน้าก็คือบริษัทที่ชื่อว่า Kleenex นะ
อืม
จานขอ Kleenex หน่อย ขอคลินิกหน่อยแล้ว
ที่ไหนคะ
คลินิกมานี่มาเดินมาดิเดินมา
ให้แป๊กเข้ามาด้วย ไม่โชว์ยี่ห้อนะครับให้พื้นที่สปอนเซอร์
Kleenex
ปี 1920 Kleenex นะครับได้ผลิตทิชชู่
อืม
ที่เป็น disposable tissue ก็คือใช้แล้วทิ้งขึ้นมา
ครับผม
ทำให้หน้าที่ของผ้าเช็ดหน้าเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไป
อ่า
จากที่ผู้ชายพกผ้าเช็ดหน้าก็คืออาศัยผ้าเช็ดหน้าอย่างเงี้ยคือใช้แล้วก็ทิ้งแทนไม่จำเป็นต้องพกไว้ตลอด
แล้วก็ทิ้งไปเลย โอเค
อีกจุดหนึ่งก็คือในสมัยก่อนเนี่ยผู้ชายเขาพกผ้าเช็ดหน้าไว้ในกระเป๋ากางเกงนะ
ครับ
ไม่ได้พกไว้ในบริเวณตรงนี้
จริงๆผมก็พกนะคุณเป้ตั้งแต่ตอนผมแบบเด็กๆหรือว่าตอนที่ไปเรียนมหาลัยหรืออะไรเงี้ยจริงๆผมก็พกเหมือนกันนะเอาใส่กระเป๋ากางเกงไว้เช็ดหน้าอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เออแต่ว่าตอนหลังก็เหมือนเห็นว่าคุณเป้บอกว่ามันจะขึ้นมาอยู่ที่นี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ทีเนี้ยพอมีไอ้กระดาษทิชชู่เนี้ยขึ้นมาทำให้ผ้าเช็ดหน้าเนี้ยมันเริ่มเปลี่ยนหน้าที่
อืม
จากการที่เอามาใช้ในเชิงของ functional คือเช็ดจริง
อืม
มากลายมาเป็นเครื่องประดับ
อืม
ก็คือย้ายจากกระเป๋ากางเกงมาไว้ที่กระเป๋าหน้าอกแจ็คเก็ตแทน
โอเคอ่า
อันนี้ก็เป็นที่มาคร่าวๆของ Pocket Square
ครับ
ครับ
โอ้เป็นความรู้ใหม่มากคุณเป้ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันเนี่ยผมว่าผ้าเช็ดหน้าเนี่ยมันมาเป็นพันปีแล้วเนี่ยโอ้โห
อ่า ใช่ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อไม่เชื่อ
<laughs>
เดี๋ยวเรามาพูดถึงประเภทแล้วก็ผ้าที่ใช้ในการทำ Pocket Square ดีกว่าคุณแม็ก
ครับผม
คือปกติผ้าเนี้ย ก็คือผ้าที่ใช้ในการทำไอ้พวกเนี้ย
อืม
ก็จะเหมือนกับผ้าสูทผ้าแจ็คเก็ตเลย
อืม
ก็คือจะมีประมาณ4ประเภทหลักๆก็คือจะเป็นวูลเป็น
ครับ
silk เป็น cotton แล้วก็เป็นลินิน
อืม ครับ
อีกประเภทหนึ่งก็คือจะเป็นผ้าผสมละอย่างเช่น
อืม
cotton ลินินเป็น wool silk
อืม
มีเยอะแยะมากมายเลย
ครับ
นะ จุดประสงค์ในการใช้งานก็คล้ายๆกันนะ Pocket Square ที่จะมีความ formal ที่สุด
ครับ
ก็คือจะมีความเงาเนาะ
อ่า
ก็คือจะเป็น silk อย่างเช่นอันเนี้ย
อันนี้เป็นพวก silk เนาะ
ใช่ silk คุณสมบัติคือมันจะมีความเด้งแล้วก็มีความเงา คือ silk เนี่ยถือว่าเป็นเรียกว่าเป็น luxury product ในสมัยก่อนเพราะว่า silk คือมาจากฝั่งเอเชียใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นฝั่งยุโรปเขาก็จะให้ value ของ silk ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของ silk pocket square เหมือนกัน
คือ texture หรือว่าเสน่ห์ของมันเนี่ยเวลาพับออกมานี่คือมันแตกต่างกันหมดเลยคุณเป้เนาะ
ใช่ใช่
เออเนี่ยอย่างตัวเนี้ยของนี่ของจิมทอมสันเนาะเป็น
อืม
silk เหมือนกัน
ครับ
silk 100%เลย นะก็จะมันจะมีความแบบผมว่ามันอาจจะไม่ได้ยับเท่ากับพวกลินิน
ยับยากกว่า
ยับยากนิดนึงเออเด้งๆนะฮะ
มันเด้งกว่าใช่
แล้วก็นอกเหนือจาก silk มีอะไรนะคุณเป้เนาะมี
มี silk แล้วก็อันนี้จะเป็น cotton ลินิน
cotton ลินินเป็นผ้าผสมละ
ใช่
อ่า
ก็จะมี character ของความเป็น cotton ลินินก็คือมันจะยับ แล้วก็ผ้ามันจะแข็งกว่า
ครับ
เวลาพับมันก็จะไม่เด้ง
อืม
มันก็จะเป็นอีก character หนึ่ง
อืม
ซึ่งก็จะมีความ casual ที่สูงกว่า Pocket Square ที่เป็น silk
ครับอย่างตัวนี้รู้สึกจะเป็น ลินิน
ครับ
ลินินเด้งๆหน่อย
อ่า
นะนี่เป็นผ้าลินินจะมีความยับง่ายหน่อย
ใช่
นะครับแต่ตัว
คือพับไปก็จะเป็นรอยปกติซึ่งสำหรับผมนะถ้าเพื่อนๆจะเลือกซื้อ
ใช่
Pocket Square เป็นแบบเป็น Pocket Square ที่สามารถใช้ได้ค่อนข้างง่าย
อืม
สำหรับผมผมก็จะแนะนำว่าเป็น Silk Pocket Square
ครับ
เพราะว่ามัน
ใช่ พอพูดแบบพาเด้งๆแล้วนึกถึง หนังโป๊แตก
ฮะ
แล้วบอกเด้งเด้ง
<laughs>
เด้ง ตาลิลิพี่แบ๊กก็ทำดิตาลินินมันจะมีความเด้งเด้ง
เด้งๆเนี่ย
ลินินล้วนใช่ไหม อ๋อลินินล้วนขาวๆเด้งๆอาจารย์มาเด้งให้ดูหน่อยป่ะมาเด้งหน่อยดิมาเด้งหน่อย
แล้วก็ไม่แล้วก็ผ้าไหมแต่ใช่ครับผ้า
มา
อันนี้ผ้าไหมใช่
อ่ะคุณเป้อันนี้ผ้าลินิน
ลินิน
ลินินครับ <laughs> ดูจะเล่นมุก
จะเล่นอะไร
เอาออกจากหัวไม่ได้นะ เด้งๆเอาออกจากหัวไม่ได้
ผ้าลินินมันจะเด้งๆคุณเป้มันต้องยังไงคุณเป้นะเด้งๆเนี่ย
เด้งๆนะนู่นๆเอามา
<laughs> โอ้ไม่เล่นกับผมเลย
ที่ให้คนเคารพกูว่า
โอ้
ลินินมันจะมีความเด้งแล้วก็ยับง่ายก็คือเหมือนกับผ้าตัดสูทตัดแจ็คเก็ตตัดกางเกงที่เราคุ้นกันแหละ
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าจะเลือกชิ้นแรกก็ผมแนะนำเป็น Pocket Square ที่เป็น silk
Silk ดีกว่า
มันใช้ง่ายมันเอาไปใช้ง่ายกว่า
อีกอันนึงก็ดีคุณเป้ที่ผมใส่ตัวนี้แล้วก็ตัวเนี้ยอันนี้จะเป็นผ้าผสม wool silk
Wool silk
นี่ wool silk ผมว่าการ ไอตัวการยับหรือ character มันนะผมว่ามันพับง่ายมากนะคุณเป้มันผมว่ามันอะไรอ่ะคือมันไม่ได้ยับมากแล้วก็ไม่ได้แบบว่าคลายตัวง่ายเกินไปมันกำลังดีเนี่ยพอเราใส่ออกมามันก็จะแบบอยู่ในรูปทรงที่แบบมันสามารถแบบ
จัดทรงง่าย
จัดทรงง่ายใช่ถูกต้อง นะนี่ก็เป็น wool silk โอเคครับผมประมาณนี้
โอเคครับคุณแม็กวันนี้เราจะมา พาเพื่อนๆไปดูวิธีการพับ Pocket Square กันดีกว่า
ได้คุณเป้
วิธีแบบง่ายๆที่เราพับกัน
ฮะ
เดี๋ยวคุณแม็กลอง
ได้
เริ่มเลย
ผมจะโชว์เพื่อนสักประมาณ4แบบด้วยกันนะเพื่อนๆเนาะก็จริงแล้วอ่ะคือถ้าเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเฮ้ยในการพับ Pocket Square เนี่ยมันจะแบบมีหลากหลายวิธีมากมายแบบเป็น10แบบเลย
มีชื่อเรียกเต็มไปหมดเลย
ใช่แบบเป็นชื่อเรียกว่าทางการโอ้โห1 2 3 4แบบต้องแบบพับกี่เซนสูงเท่านี้ต่ำเท่านี้อะไรเงี้ยคือแต่ว่าเราจะไม่ทำอย่างนั้น
เราไม่ทำยากขนาดนั้น
คือส่วนใหญ่ผมอ่ะจะชอบแบบว่าพับ Pocket Square ให้แบบมันมีความสนุกสนานคือแบบเราแบบเหมือนกับไม่ต้องการแบบเฮ้ยมันเป๊ะเกินไปมันทางการเกินไปคือเราอยากจะได้แบบไหนให้มันแบบมีความ
ชิวๆอ่ะ
ชิวๆเละๆหน่อย
เหมือนไม่ได้ตั้งใจพับว่า
เหมือนยัดเข้าไปนะแต่ว่าก็ยังแบบเป็น texture ที่แบบเฮ้ยมันยังดูแบบมีลูกเล่นนะมีสไตล์ที่แบบเฮ้ยมันแตกต่างนะครับผมโอเคเดี๋ยวดูแบบแรกดีกว่าว่าเป็นแบบไหนบ้างนะครับเป็นเนาะ
ครับ
อันแรกครับผมจะเลือกเป็น Pocket Square ที่เป็นผ้าลินินตัวนี้เป็นสีขาว ก่อนอื่นต้องบอกว่า Pocket Square เป้ความไซส์ของมันนะครับกว้างคูณยาวของมันอ่ะ
ครับ
คือผมคิดว่า ไซส์ของมันที่เหมาะสมในการพับน่ะผมว่าจะอยู่ที่ประมาณ16คูณ16
นิ้ว
นิ้ว
อ่าฮะ
16 หรือ 17 ก็ได้
ครับ
7คูณ17 15 ก็ยังโอเคอยู่ ถ้าเล็กกว่านี้ผมว่ามันจะเล็กเกินไป แล้วเวลาเราใส่เข้าไปอ่ะมันจะจม
มันจะค่อยๆหายลงไปในกระเป๋า
เราเดินดูทั้งวันนะเดินแล้วมันจะจมเข้าไปนะครับโอเค อันนี้แบบที่หนึ่งคุณเป้
ครับ
ง่ายๆเลยนะอันนี้เป็นสีขาว
ครับ
ผมจะใช้เทคนิคนี้ก็คือเป็นการพับแบบเขาเรียกเป็น presidential ประธานาธิบดี
อ่าฮะ
นะแบบเป็นอะไรที่แบบ formal ที่สุดแล้ว
ครับ
นะครับ ก็เป็นการพับแบบว่าเป็นสี่เหลี่ยมง่ายๆเลยอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อนๆก็พับทบที่หนึ่ง อย่างนี้นะฮะ ทบที่2ผมก็พับจากบนลงล่าง
อืม
เป็นอย่างนี้
จริงๆก็เหมือนวิธีการพับแบบผ้าเช็ดหน้าจริงๆเลยอ่า
พับหน้าเลย หน้าเลยก็ได้เป็นสี่เหลี่ยมนี้ละสี่เหลี่ยมเล็กๆผมพับไปทีนึง
อ่าฮะ
ปุ๊บ เป็นอย่างนี้ละ
อ่าฮะ
ก็เพื่อนต้องดูว่าเสื้อของแจ็คเก็ตของเพื่อนๆเนี่ย
อืม
ไซส์ความกว้างเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนเนาะแล้วก็จับตกแต่งนั่นแหละเราจะจับให้มัน
ครับ
ขยับไปมากขึ้น
อืม
ถอยลงได้ตามใจชอบเลยนะครับแต่ผม
อืม อืม
ผมชอบให้ไอตัวปลายตรงเนี้ย มันออกไปด้านนี้
อ่าชี้ออกไปด้านซ้าย
ใช่ไหมฮะชี้ออกไปฝั่งนี้
อืม
นะครับผมจะไม่ค่อยพลิกเป็นอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็
แล้วแต่คนชอบ
ฟรีสไตล์เนาะ อันนี้ก็มันอาจจะยาวนิดนึงผมก็พับขึ้น
อ่า
อย่างนี้ละเป็นสี่เหลี่ยมก็เล็กๆนะครับอันนี้เอาอันนี้ออกก่อน
ครับ อืม
ผมก็เอาตัวเนี้ยใส่เข้าไป
อืม
ไงเป้เป็นไง นี่ก็เป็น แบบ formal ที่สุด ใช่ไหมเพื่อนก็จะได้เป็นแบบเป็นสีที่แบบเป็น
ใช่
contrast ผมใส่เสื้อสีกรมมาท่าใช่ไหมฮะแล้วก็เอาตัวเนี้ยเป็นสีขาว
อืม อ่า
ผมคิดว่าสีเนี้ยมันสามารถตัดกับเสื้อแจ็คเก็ตสีเข้มๆได้
ครับ
นะครับผมเนาะก็เป็นเทคนิคหนึ่งก็สมมติถ้าเพื่อนๆใส่เป็นสีอ่อนๆเงี้ยเนาะ
อืม
ผมก็จะแนะนำให้คุณเป้เนี่ยสมมติเป้ใส่สีครีมใช่ไหมฮะ
ครับ
อาจจะแนะนำเป็นสีที่ค่อนข้างเข้ม
อืม
อย่างนี้ก็ได้
อ่า
มันตัดกัน
ครับ
ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดจะเพิ่มความสนุกก็แบบที่คุณเป้ใส่ก็อาจจะมีลวดลายหน่อย
ใช่ จะมีลายหน่อยอันนี้
อย่างคุณเป้เป็นลายอะไรเอ่ย
นี่อันนี้จะเป็นอันนี้
เป็นลาย printing
เป็นลายแวนโก๊ะ
แวนโกะ
เป็นลายปริ้นแหละขอบจะเป็นสีส้ม
อันนี้กลับด้าน
กับด้าน อัน
นะขอบสีส้ม
นี้เป็น Pocket Square ของอะไรนะ
พานิชแอตเทเรีย
อันนี้เทเย่เป็นโพลีร้อยฮะ
โพลีร้อย
โพลีร้อย
<laughs> ซิวใช่ไหมซิว
<laughs> สิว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 ร้อยสิวร้อย
ใช่ไหม ซิวร้อย
อ่า
นะครับ โอเค
<laughs>
โอเคครับผมนี่เนาะเป็นแบบที่หนึ่งครับผมเพื่อนๆใน
อ่า
presidential ครับ
formal ที่สุด
ถูกต้องเวลาไปงานแต่งงาน
อืม อ่าฮะ
งานประชุมพบปะลูกค้า
อืม
อันนี้ผมว่าเซฟสุดละ
ครับ
นะครับพับง่ายด้วย
อืม
ง่ายเลย
แต่ผมอาจจะเพิ่มเติมนิดนึงนะสำหรับการพับแบบ presidential เนี่ยผมคิดว่าวิธีการพับอย่างเงี้ยมันเหมาะกับ
อืม
pocket square ที่เป็น cotton กับลินิน
อืม
ถ้าเป็น silk พับอ่ะมันอาจจะไม่อยู่ทรงอย่างนี้มันจะเด้งตัวออก
ถูกต้อง
นะ ไปคุณแม็กอันที่สองครับวิธีที่สอง
แบบที่สองได้เลยเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆแบบที่สองที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะก็จะเป็นวิธีที่ผมจริงๆผมมีโอกาสเรียนรู้จากเพื่อนของผมคนหนึ่งเป็นชาวต่างชาตินะฮะพอดีแกก็เหมือนเป็นโค้ชของผมเนาะในการสอนการแต่งตัวการพับ
อืม ครับ อืม
Pocket Square ผูกเนคไทอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงอันนี้ก็
อืม
มันไม่มีชื่อเรียกคุณเป้เพื่อนผมเขาเรียกว่าเป็นครัวซอง
อืม ครัวซอง
<laughs> เหมือนที่เรากินครัวซองขนมฝรั่งเศสกันนะ
อ่าฮะ
ฮะอันนี้ก็สมมติว่าเพื่อนๆมี Pocket Square อย่างนี้ใช่ไหมครับผมก็จะพับอย่างนี้ ทบที่หนึ่งเหมือน presidential เลย นะฮะแต่อันนี้เราจะไม่พับลงแบบว่าให้มันเรียบร้อยแล้ว
อืม
ผมจะจับตรงกลางตรงนี้ ดึงให้เป็นอย่างนี้
อืม
นั่นเพื่อนเนาะแล้วก็จับตรงปลาย ผมก็จะม้วน ม้วนนี้
ม้วนด้านบนนะม้วนด้านบนอ่า
ม้วนด้านบนขึ้น ให้มันเป็นแบบเป็นเกลียว
อ่าเป็นครัวซองละ
แล้วบีบปุ๊บ เหมือนครัวซองเลยเพื่อนๆเนี่ยครัวซอง
อ่า
ใช่ไหมฮะแล้วก็ ใส่เข้าไป ปุ๊บ
อืม
อย่างนี้เลยมันจะไม่เรียบร้อยมาก มันจะเป็นเกลียวๆแต่ว่ามันจะมีคลื่นเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็น texture
อืม
ของมันเนี่ยแล้วสิ่ง เสน่ห์ของพวกลาย printing ฮะเพื่อนๆอย่างเงี้ยลาย printing อย่างเงี้ยที่แบบเป็นลวดลายการ์ตูน
อืม
นะเวลาเราพับทุกครั้งอะฮะ ลวดลายมันจะไม่เหมือนกัน
อ่า
ทุกวันเพื่อนเวลาแบบใส่ออกไปข้างนอกไปถ่ายรูปทุกวันเวลาถ่ายรูปมาคือลายจะเปลี่ยนหมดเลย
อืม
เราอาจจะเอาสีตรงนี้ขึ้น เอาสีเขียวขึ้นเอาสีแดงขึ้นคือ ตามใจชอบฟรีสไตล์เลยนะครับนี่คือเป็นเสน่ห์ของการพับ
อืม
Pocket Square ด้วยนะ
อ่าฮะ
เพื่อนๆเนาะอันนี้ก็เป็นแนวครัวซองนะฮะ
อ่า ผมว่าวิธีเนี้ยมันมีข้อดีก็คือมันสามารถทำให้เราสามารถโชว์ลายตรงกลาง
ครับ
ตรงกลางของ Pocket Square ได้ด้วย
อืม
แล้วก็จะโชว์บริเวณขอบด้วยพร้อมๆกัน
ถูกต้องเนี่ยฮะมันจะเห็นว่า
ใช่จะเห็นทั้งขอบแล้วก็เห็นทั้งกลางช่วงกลางใช่
มีตรงกลางนะฮะตรงกลางแล้วก็จะมีสีแดงๆเป็นลายขอบ
ใช่ใช่ถ้าแบบขอบมันเป็น hand roll แล้วก็มี contrast สีอ่ะ
ครับ
มันก็จะทำให้แบบเกิดลวดลายขึ้นมาอย่างเงี้ยเห็นปะขอบสีแดงสลับกับตรงกลางสลับกับขอบแดง
อืม ครับ
ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งในการพับที่ผมว่าก็น่าสนใจเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็เป็นแบบที่2เนาะ
อืม
ต่อไปแบบที่3เป้
ครับ
นะผมแนะนำอันนี้ก็ จริงๆก็ผมก็เอาเทคนิคของเพื่อนผมนั่นแหละครัวซองแหละมา
อืม
ปรับใช้เป็นวิธีของผมเองนะฮะ
เป็นลุงแม็กสไตล์
ลุงแม็กสไตล์ Uncle แม็ก
อ่าเอาของแม็กสไตล์
<laughs> นะครับผมจริงๆก็ไม่ยากเลยครับเพื่อนๆคือครัวซองเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตว่าตอนที่ผมพับออกมานะครับเนี่ยผมให้เพื่อนๆดูก่อน คือไซส์ของมันเนี่ยมันจะเล็กมาก
อืม
มันแบบ ค่อนข้างเล็กเลยฮะแล้วเวลา
มันอาจจะไหลใช่ไหม
บางครั้งเนี่ยเวลาเราเดินมันจม
อ่า
มันจมได้นะครับผมก็เลยเลือกเป็นเนี่ย เป็นวิธีนี้คุณเป้แบบที่3นะผมจะเริ่มต้นด้วยการวางผ้าบนมือก่อน
อืม
นะเพื่อนผมก็เลยหยิบ เอานิ้วสามนิ้วหยิบตรงกลาง ปุ๊บขึ้นมา ให้ได้อย่างนี้ก่อน
อืม
นะผมก็ลูด จับตรงกลางอย่างนี้ ใช่ไหม
อืม
ผมก็หมุนเหมือนครัวซองเลย
อ่า อ่าฮะ
หมุน เป็นเกลียว
อืม
เกลียวละ ได้อย่างนี้ละบิด คราวนี้ ผมมีพื้นที่ในการใส่ไปในกระเป๋าเนี่ยกว้างกว่า
ไอช่วงนี้มันยาวกว่า
ถูกต้อง
มันก็จะไม่ไหลละ
ถูกต้อง
อืม
เนี่ยเป็นอย่างนี้ละ แล้วก็เหมือนเดิมครับใส่เข้าไป
อืม
นะในเพื่อนๆก็เดินได้ทั้งวันแล้ว มันก็จะมีพื้นที่ที่ความยาวที่มากกว่าแบบก่อนหน้านี้
อืม อืม
นะก็เนี่ยสนุกมากเลยแล้วก็ เพื่อนๆอยากจะเอาด้านนู้นด้านนี้เอาลายสีเข้มสีอ่อนขึ้นตามใจชอบฟรีสไตล์เลย
อืม อืม
อันนี้คือความสนุกของมันเนาะ
ครับ
อันนี้แบบที่3ก็เป็นรุ่นเป็นแบบ ลุงแม็กสไตล์
อ่า แต่ว่าสไตล์เนี้ยคุณแม็กผมว่ามันจะเน้นการโชว์บริเวณส่วนตรงกลาง
ครับผม ครับ
กับข้างๆ
ครับผม
จะไม่ได้โชว์ปลายขอบ เนาะ
ครับผม
สำหรับเพื่อนๆที่แบบอยากโชว์บริเวณตรงกลางช่วงลายตรงกลาง printing เนี่ยก็สามารถเอาวิธีนี้ไปใช้กันได้
ครับผมเนาะง่ายๆเพื่อนเนาะ
เนาะ อืม
ฝึกไม่ยากครับผมเนาะคือมันไม่จำเป็นต้องมีความแบบเรียบร้อยมากเป๊ะเป็นทางการทุกครั้งอ่ะ
ใช
เราอยากจะเอามุมนู้นมุมนี้ขึ้นเนี่ยบิดออกมายังไงก็ให้มันออกมาเป็นแบบ
่
เนี่ยเป็นทรง
อย่างที่เราชอบเลย
อย่างเงี้ย
อืม มาคุณแม็กมาแบบที่สี่กันดีกว่าครับ
แบบต่อไปนะแบบสุดท้ายที่ผมชอบใช้ในชีวิตประจำวันนะครับก็เป็นแบบที่คุณเป้ใส่นี่แหละ
อืม ครับ อืม
นะฮะมันจะเป็นการโชว์ทั้งตรงส่วนตรงกลาง
อืม
แล้วก็ส่วนตรงปลายที่แบบเขาจะทำเป็นสีๆ
ครับ
อย่างเงี้ยนะที่ว่ามีความแตกต่างกันอย่างเงี้ย
อืม
นะครับก็ง่ายๆเลยเพื่อนๆนะฮะ คล้ายๆกับแบบที่3เลยครับผมจะวาง Pocket Square ไว้ตรงมือผมอย่างนี้
ครับ
ตรงกลางเนาะผมก็จะหยิบ ขึ้นมาอย่างนี้
ขยุ้มตรงกลางขึ้นมา
ขึ้นมาหยิบมันก็ได้ครับจะนิ้วเดียว3นิ้วได้หมดเลยขึ้นมาตรงกลางอย่างนี้
อืม อ่า
นะฮะแล้วก็จับตรงกลางรูดมาอย่างนี้ นะผมจะบิด ตรงกลางนิดหน่อย
อืม
รอบหนึ่ง
ครับ
ให้มันได้เป็นเกลียวปมอย่างนี้
อ่า
เราจะได้ส่วนข้างบนอย่างนี้กับส่วนข้างล่าง
อืม
ที่แบบเป็นแหลมๆ
ครับ
นะผมก็กดผมก็พับครึ่งหนึ่งปึ๊บ ได้ละคุณเป้
อืม
นี่
แต่ว่าเราพลิกเอาด้านที่มันข้างล่างขึ้นมาข้างบน
ใช่เราพลิกด้านนี้ขึ้นมาเราก็จะได้เป็น
อ่า
ลวดลายทั้งแบบส่วนตรงกลางแล้วก็ส่วนตรงปลายที่มันแบบเป็นลายสีแดงๆอย่างนี้ด้วยนะเพื่อนเนี่ย
อ่ามันก็จะเป็นดูเป็นผู้จิ้มจิ้มชี้ชี้ขึ้นมาด้วย
ใช่เนี่ยผมใส่เข้าไปปุ๊บ
อ่า
ให้เพื่อนๆ
อืม
เพื่อนอยากจะให้มันอยู่ฝั่งไอ้ตรงแหลมๆเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวา เราหมุนตามใจชอบเลยแต่จะให้มันออกข้างนอกจะให้มันอยู่ด้านใน
อืม อืม
ฟรีสไตล์นะครับเพื่อนๆ
ครับ อืม
หรือเพื่อนอยากจะรู้สึกว่ามันยังไม่ถูกใจ
อืม
ผมอาจจะแนะนำว่าเพื่อนอาจจะ ทำอย่างนี้ก็ได้นะครับผมเพื่อนนะจับตรงกลางปุ๊บขึ้นมา ปิดรอบหนึ่งอย่างนี้ นะครับตรงนี้อาจจะแบบว่า หัวมันอาจจะใหญ่ไป
อืม
ผมอาจจะแบบกด หัวมันลงรอบหนึ่ง บี้ให้มันลงมาอย่างเงี้ย
อืม
พับมาทบหนึ่งนะฮะ
พับหน่อยนิดนึงอ่า
พับนิดนึง นะมันจะได้เป็นปลายๆอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็ พับครึ่งเหมือนเดิมครับ
อ่าฮะ
เราก็ได้ละ
อืม
แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม
ครับ
แล้วก็เพื่อนๆผมเชื่อว่าเพื่อนก็อาจจะแบบมีสูทที่แบบเป็นทั้งเนี่ยเป็นลาย solid อย่างผมเป็นสูทสีกรมท่าเข้มผมเป็นลายสีครีมนะหรือเพื่อนที่แบบมีลายที่แบบเป็นลายลวดลายแบบ
อืม ครับ
sport jacket อย่าง Gun Club
อื ม
Glen Check เงี้ยฮะจริงผมว่ามันฟรีสไตล์นะเป้เนาะเราไม่จำเป็นว่าต้อง เลือกลายที่แบบเป็น plain เสมอไป
ใช
เราอาจจะเอาลายที่แบบเนี่ยอย่างผมเอาลาย
่
printing เนี่ย
ผสมก็ได้เหมือนกัน
ผสมก็ได้นะฮะมันจะเลอะเทะไงก็ผมว่ามันก็เป็นเสน่ห์
อืม
นะครับเนี่ย
ผมว่า Pocket Square มันคือ accessory แหละ
ต้องเนี่ย
มันคือแบบมันคือสีสันที่เราสามารถใส่ลงบนลุคได้โดยที่ไม่ต้องแคร์ว่าสีมันจะไป
ใช่
match กับอะไรก็ตาม แต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือเราไม่ควรใส่สีให้
ใช่ครับ
Pocket Square
ครับ
ลวดลายเหมือนเนคไท
อ่า
อันนี้ไม่ควรเลย
ถูกต้องถูกต้อง
อย่างเช่นเนคไท เป็นแบบเป็นเซต match มาด้วยกันอะ
เออเออ
แบบเนคไทสีน้ำตาล pocket square สีน้ำตาล
ครับ
อย่างเงี้ยไม่ควร
ผมว่ามันจะดูจืดไปหน่อย
นะ ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมมันจะดูแบบธรรมดาไปหน่อย
อืม
ผมชอบแบบว่าให้สีมันต่างไปเลย
ใช่
ใครสมมุติเราเป็นสีน้ำตาลผมก็จะเล่นเนี่ยPocket
อืม
Square เป็นสีแดงไปเลยสีน้ำเงินสีเขียวเออให้มันต่างไปเลยนะครับผม
อืม ใช่
ใช่ใช่
มันเหมือนกับเป็นเครื่องประดับ
อืม
ชิ้นหนึ่ง ที่เราสามารถใส่ความเป็นตัวเราเองอะเข้าไปได้
ใช่ใช่ครับ
นะวันไหนอารมณ์ดีก็แบบใส่สีชมพู วันไหนอารมณ์ไม่ดีก็ใส่สีแดง
<laughs> อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มันบ่งบอกความตัวคุณใช่ไหมฮะ
บ่งบอกอารมณ์ในวันนั้น
อ่าครับผม
ได้ส่วนหนึ่งด้วยนะ
ใช่ใช่เพื่อนลองไปใช้กันดูเนาะคือบางคนมองข้ามไปนะสำหรับคุณสุภาพบุรุษตอนเนี้ยนะครับแล้วผมว่าเอาไปใส่ดูนะแล้วตอนนี้ก็มีผมว่ามีร้านค้าหลายร้านที่แบบทำ
อืม ใช่ อืม
พวก
Pocket Square เนาะ
ได้พวกลายสวยๆเป็นลาย
อืม
printing ลายต่างๆนะฮะ
ใช่
ก็อย่างคุณร้านของคุณ
ไม่บอกหรอก เราไม่บอกหรอก
พี
ไม่บอกแล้ว
คุณพีพานิช
เราไม่บอกใครแล้ว
ไม่บอกไม่บอกเขาไม่ทำแล้ว
ไม่บอก อ๋อเราทำแล้วเหรอ
<laughs> เอาเชื่อ
ไม่บอกเขาไม่ทำแล้ว
โถเอ้ยนึกว่าทำอยู่ได้ช่วยขาย
<laughs>
<laughs> โถนึกว่าทำอยู่เนี่ยนะลายสวยจะตายดูดิ
แล้วก็การใส่ Pocket Square นะคุณแม็ก
ครับผม
เราจะใส่ตอนไหนก็ได้
อืม
คือเราอย่างผมใส่มาวันนี้ผมไม่ต้องใส่เนคไทผมก็ใส่ Pocket Square ได้
ครับ
หรือว่าจะใส่เนคไทก็ใส่ Pocket Square ได้เหมือนกัน
ใช่
จะใส่ตอนไหนก็ได้แล้วแต่อารมณ์ของเราเลย
ใช่ ใช่
นะ
วันนี้ผมเลือกเป็นเน็กไทเรปไท
อืม
สีแดง นะแล้วก็เนี่ย match กัน
อืม
ผมว่ามันยังมีกลิ่นความแบบ
ใกล้เคียงกันอืม
ไอ้คือนิดนึงนะมันยังมีปลายสีแดงนะครับมีลายสีขาวๆกลมๆนิดหน่อย
อืม
แต่ผมเลือกให้สีมันมีความตัดกัน
อืม
เออนะแต่ลายมันจะไม่ได้เหมือนกันคือถ้าแบบเป็นลายเดียวกับไทยอ่ะ ผมว่ามันจะไม่ค่อยแบบสวยเท่าไหร่เนาะ
ใช
เออมัน่ดูแบบมันจะแบบ เยอะไปนิดนึงอ่ะโอ้
โอเคครับเพื่อนๆนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับ Pocket Square นะคุณแม็กก็จะมีทั้งประวัติที่มาคร่าวๆ
อืม ครับผม ครับผม
วิธีการใช้คร่าวๆ แล้วก็วิธีการพับ
อ่า
4 แบบที่พวกเราชอบใช้กัน
ครับผม ใช่
นะฮะก็จะครอบคลุมเกือบทุก
นะฮะ
category ทุกรูปแบบที่สามารถพับได้แล้วแหละ
อืม
ในรูปแบบที่แบบไม่จริงจังมากเกินไป คือตื่นมาเราไม่อยากจะเสียเวลากับการพับมันเยอะ
อืม อืม
ก็ดึงม้วนๆ ยัดลงไปเลย
ใช่
นะ
ครับผม
อืม
ก็หวังเพื่อนๆจะชื่นชอบนะฮะก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูเนาะเพื่อนๆนะฮะไปใช้เวลาที่เราใส่สูทแจ็คเก็ตนี่แหละ
ครับ อืม
ลองไปใช้กันดูนะครับวิธีที่ผมแนะนำและคุณเป้แนะนำนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบคลิปนี้
ครับ
นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับจากช่อง Signore Closet
ครับผม
ครับผมวันนี้ผมกับคุณเป้ลาไปก่อน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ